เป็น เซอร์แวนท์ลีดเดอร์เป็นผู้ที่ช่วยเหลือการดำเนินงานใน
ฟิลเตอร์
อ่า
ขั้นตอนต่างๆ
อะไรเนี่ย
What the fuck?
สวัสดีครับ
หนึ่ง
นับแล้วนะหนึ่ง
สอง สาม สี่
ไอ้นัดอะไรนี่วะ ตาเรา
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
นับช้าจังวะ
12
สวัสดีครับทุกคน
13 14
ผมก็
15
ไม่รู้หรอกว่าแฮชแท็กนั้นมันคืออะไรนะครับ
16
แต่ก็มาแล้วนะครับ
17 18 19 19.1
เฮ้ยมี แถมให้ก็ได้
19.2 19.3 19.4ฮะ 19.5
เดี๋ยวหาฟิลเตอร์ที่ใช่ครับ
19.6 19.7 19.9ได้ยังฮะ อันนี้เหรอโอเค20ครบแล้ว
นั่นแหละครับ คือ ผมก็มาแล้วนะครับ ครับผม
20 วิพอครบแล้ว
มัน มีอะไรเกี่ยวกับอะไรแก้ผลสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
ถ้างั้นก็ ฝันดีครับทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เอ้ยบอลปิดยังไงวะ
<laughs>
กดปิด
มันต้องซื้อ
อ๋อ